พ่อจ๋าแม่จ๋า ช่วงนี้ยายพินหายไปเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าทำไมไม่ทำคลิปเนาะ แต่นี้บอนมันราคามันอืดๆหน่อยยายพินก็เลยมีบอนเยอะจ้ะ มีบอนเยอะก็เลยเปลี่ยนอาชีพใหม่จ้ะ เปลี่ยนอาชีพใหม่มาทำอะไรมาไลฟ์สดขายบอนจ้ะตอนนี้ยายพินมาเป็นแม่ค้าออนไลน์เต็มตัวแล้วนะ ยายพินจะไลฟ์สดประมาณทุ่มนึงอะจ้ะ ช่วงเทศกาลวันหยุดอะจ้ะหรือไม่งั้นก็วันธรรมดาบ้างเป็นบางโอกาสจ้ะแต่ส่วนใหญ่จะอยู่ช่วงวันหยุดอะ ทุ่มหนึ่ง หน้าเฟซบุ๊กยายพินยุพินอยู่หอมมาจ้ะ วิธีการก็นี่เลยโต๊ะประกอบเครื่องอุปกรณ์ประกอบถามยายพินมีอะไรมั่งนี่จ้ะมี iPad 1 เครื่อง แล้วก็บอนสีที่เราเตรียมไว้ขายจ้ะ บอนสี แล้วก็แว่นไว้อ่านตัวหนังสือ การเตรียมความพร้อมต้องเตรียมอะไรมั่ง ต้องเตรียมตัวเตรียมใจและเตรียมว่าเราจะพูดอะไรแล้วก็จำชื่อบอนให้ได้จ้ะจำชื่อบอนจำราคาจ้ะ แล้วก็อย่างสมมติเราขายติ้งต่างตัวเนี้ยอะ ขายต้นนี้ใช่ไหมสวัสดีจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋ายายพินจะมาขายบอนนะจ๊ะสมมติติ้งต่างนะยายพินจะทำแบบนี้นะต้นนี้คือลูกไม้จ้ะ ลูกไม้ลูกไม้ไม่ทราบชื่อพ่อและชื่อแม่นะจ๊ะเราจะขายกันที่200 บาทใครจะรับบ้างจ๊ะถ้าใครรับ พิมพ์รับไปเลยนะจ๊ะยายพินจะเขียนอยู่ที่หมายเลข1จ้ะยายพินจะทำอย่างนี้นะจ๊ะ แต่ปกติถ้าทำคนเดียวยายพินก็จะไอ้นี่ ตัดไว้จ้ะตัดไว้ ถ้าใครอยากได้หรือต้องการพิมพ์คำว่ารับเลยนะจ๊ะแล้วก็เขียนหมายเลขเลยจ้ะนี่จ้ะหมายเลข1นะจ๊ะ นี่จ้ะ พิมพ์คำว่ารับแล้วกดหมายเลข1เลยนะเจพินก็จะพูดอย่างนี้จ้ะลูกค้าก็จะรับ ก็จะเป็นอันที่รู้กันถ้าต้นนี้ก็อย่างสมมติว่าจะรับต้นนี้ไหมจ๊ะลูกไม้สีแดงจ้ะสวยๆงามๆเลยต้นละ200ใครสนใจพิมพ์รับได้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวเจ๊พินจะเขียนไว้ที่เลข2จ้ะ เจ๊พินก็จะทำอย่างเงี้ยเพื่อป้องกันการลืมและการที่ว่าหลงว่าคนไหนซื้อต้นไหนจ้ะ วิธีการของยายพินนะจ๊ะตอนนี้ยายพินหัดไลฟ์ขายได้ วันนี้วันที่6แล้วจ้ะ6 วันวันนี้ละ ถามว่าเขียนเลข6ไปทำไมธรรมดาต้องเขียนเลข2เนาะ อันนี้จ้ะเลข2พินก็ทำอย่างเงี้ย เขาถามว่า วิธีการโอนเงินกันแล้วแต่พวกเราเราจะอดจะไอ้นี่จะ เก็บปลายทางหรือว่าให้หมายเลขบัญชีเขา การขายแบบนี้ก็ง่ายนะดีกว่าเราไปตลาดนัดจ้ะไปตลาดนัดเราต้องขนไม้ไปจากบ้าน แล้วถ้าขายไม่หมดเหลือแล้วก็เอากลับมาแต่ถ้าวิธีการขายแบบนี้มันจะดีอย่างเดียวจ้ะเนี่ยเราก็ขอโทรศัพท์ให้ยายพิน ถ้าการขายแบบนี้เนี่ยเราต้องการขายต้นไหนเราก็ขนเข้ามาเนี่ยขนมาไว้ในนี้ในบ้านเราเนี่ย ถามว่าเจ๊พินขายดีไหมก็พอได้จ้ะคืนนึงก็หลายต้นอยู่จ้ะ หลายสิบต้นอยู่เนี่ย ต้นใหญ่ต้นเล็กเนี่ยเห็นไหม หลังจากที่เราขายไม่หมดแล้วก็ไปเก็บไว้ที่ตู้อย่างเดิมจ้ะ ต้นไม้ไม่ใช่ทรัพย์สินจ้ะแต่ขายกินได้ทุกวันจ้ะ ขายกินเอาตังค์ไปทำอย่างอื่นได้จ้ะแล้วก็ปลูกมั่งรื้อมั่งอะไรมั่งเพาะเม็ดมั่ง ยายพินไม่ได้ไปไหนนะเห็นยายพินไม่ได้ลงคลิปแล้วโอ้ยายพินแก เลิกแล้วไงแกอะไรอย่างเงี้ยที่มีคนด่ายายพินรุ่นนั้นอะว่ายายพินเริ่มทำอาชีพนี้แล้วไม่ใช่จ้ะเนี่ย ยายพินยังทำอยู่เต็มหมดเนี่ย สั่งกล่องสั่งลังมาเต็มหมดเพราะว่าช่วงนี้ยายพินไม่ค่อยจะมีเวลาทำคลิปให้เพื่อนๆดูจ้ะ เพราะว่ายายพินมาขายบอนที่ผ่าไว้เขาเริ่มออกแล้ว ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็เข้าไปหายายพินได้จ้ะ เนี่ย Facebook ช่องยายพินเนี่ยเห็นไหมต้นไม้เล็กๆเนี่ยยายพินออกมาแล้วเนี่ย รถซื้อแกงของยายพินยังอยู่เลยรถแรกบอนยายพิน เพื่อนๆคนไหนที่ว่าอยาก คิดถึงยายพินหรืออะไรก็เข้ามาหาหน้า Facebook จ้ะ Facebook ยุพินอยู่หอมมาจ้ะ แต่ช่วงนี้ยายพินจะไม่ค่อยได้ไปไอ้นี่ไป ออกตลาดเท่าไหร่จ้ะออกไปถ่ายตามตลาดอะเพราะว่ามันไม่ค่อยสะดวกเนาะมาแล้วเดี๋ยวถ้ามีคนซื้อยายพินแพ็คยังไงมาเดี๋ยวแพ็คให้ดูจ้ะ วิธีการแพ็คส่งของยายพินนะจ๊ะ เอาแก้วเดี๋ยวเอาแก้วก่อนอ่ะ เดี๋ยวเต้วันถ่ายให้แม่หน่อยเดี๋ยวแม่ทำให้ลูกค้าดูหน่อยให้แฟนคลับดูหน่อยว่า ถ้ามีคนซื้อแล้วยายพินจะส่งยังไงไฟมันอาจจะส่องไม่แสงไม่สวยนะ แต่เพื่อความไอเนี่ยจะได้เห็นกันเนาะว่าชัดๆทำยังไง มา สมมุติติ้งต่างว่ามีคนซื้อแล้วยายพินจะแพ็คยังไงนี่จ้ะ เดี๋ยวจะเริ่มต้นยันจบเลยนะถ่ายนะ เดี๋ยวถึงกัน สมมติติ้งต่างว่ามีคนซื้อเราแล้วนะวิธีการห่อเลยจ้ะ ห่อแล้วส่งไปรษณีย์ไม่มีการเสียหายนะส่งไปรษณีย์หรือส่งขนส่งไหนก็ช่างอะถ้าเราส่งแบบเนี้ยจะไม่มีการเสียหายจ้ะ3 วัน 4 วันติดอยู่ใน ค้างอยู่ที่ขนส่งก็ไม่เป็นไรจ้ะแก้วก่อน นี่จ้ะอุปกรณ์ประกอบของยายพิน แก้วน้ำ20 ออนซ์นะจ๊ะ แต่ถ้าเกิดเป็นกระถาง6 นิ้วจะใช้แก้วโอ่งจ้ะ ใส่อย่างเงี้ยนะจ๊ะ กระดาษลังตัดแข็งๆ นะ เราต้องเอาถุงหิ้วสวมรวมไว้ด้วยไว้ด้วยงวมไว้ก่อนจ้ะถ้าไม่งั้นแล้วเวลาเราส่งไปแล้ว พอถ้าน้ำในกระถางชื้นกล่องเขาจะแตกจ้ะ ดึงให้ตึงอย่างเงี้ยต้นจะได้สวย นี่สมมติติ้งต่างว่าเราขายได้แล้วนะจ๊ะเราก็แพ็คแบบนี้จ้ะ ไอ้ที่ตัดกระดาษยายพินก็มีนะจ๊ะแต่ใช้ได้อันนึงไม่เกิน10 วันละจ้ะ ไม่ได้พังเองหรอกทองหยอดจะขโมยไป แบบเนี้ยเราจับให้แน่นนะแล้วเราก็ดึงให้ตึงเนี้ย เสร็จแล้วจ้ะแค่เนี้ย นี่เราก็จัดอันนี้ให้สวยปรึ๊บเนี้ยให้เรียบร้อย แล้วก็อันนี้มา ไม่มีคนช่วยจับใช่ไหมเราทางเนี้ย เราต้องนี้นะ ให้ปากเนี่ยกึ่งกลางอะ พอคนบนรอบแล้วเราก็มาทับนี้อีกทีจ้ะ ดึงแรงไปหน่อยแก้วเบี้ยวเลยแต่ต้นไม้ไม่มีเป็นไรนะจ๊ะ เราจะไปติดไปตกค้างอยู่ที่บริษัทขนส่งเป็นอาทิตย์ก็ไม่เป็นไรจ้ะ เพราะว่า บางคนบอกว่าต้องเจาะรูให้ไม้ระเหยไม้จะเหลืองไม่จริงจ้ะถ้าไม่เจาะรูนะเขาจะไม่ระเหยไปไหนจ้ะยายพินเคยติดเป็นอาทิตย์แล้วไม่เสียหายจ้ะ แค่เนี้ย ถ้ากระถาง4 นิ้วจะใช้เบอร์บีเนี่ยพอดีเลยจ้ะจะใส่2เบอร์บีเนี่ยจะใส่ได้2กระถาง2กระถางจะเต็มพอดีแหละแต่ถ้ามีกระถางเดียวเราต้องหากระดาษมาใส่ ก็ใส่กระดาษใส่แนมเป็นเพื่อนอย่างเงี้ยจ้ะถ้าไม่มีอะไรใส่ไปด้วยกระถางค่ะจะกิ้งไปกิ้งมาทำให้ต้นไม้เสียหายจ้ะแต่ถ้าเราใส่อย่างเงี้ยปุ๊บ เห็นไหม พอดีปุ๊บ เบอร์บีจะใส่กระถาง4 นิ้วได้2ต้นจ้ะแต่ถ้าเบอร์ซีจะใส่กระถาง6 นิ้วได้2ต้น ใส่แค่นี้พอก็ได้แต่ยายพินทบอีกรอบนึงนะแล้วถามว่าอย่างเงี้ยต้นไม้จะเป็นไรไหมอย่างเงี้ยเนี่ยโยนใส่ให้หน้าแหกโอ้โห โดนใส่ให้หน้าตาหน้าเจ้าของแหกทำมาหาแดกไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะ เนี่ย ให้ไม่ว่าเขาจะโยนจะหยับจะหยับจะหยับจับไงไม่มีเป็นไรมาเดี๋ยวเคาะให้ดูเปิดให้ดูถึงไม่ขยับไม่โยนอยู่ในนี้1 อาทิตย์ไม่เป็นไรแต่ถ้าอย่างเงี้ย ให้โยนขนาดไหนก็อีกจ้ะ เปิดให้ดูได้เลยถ้าเราแพ็คอย่างนี้นะจ๊ะ โยนให้หน้าตาเจ้าของแหกยังไงก็ไม่เป็นไรจ้ะเนี่ย แล้วเขาติดอาทิตย์หนึ่งก็ไม่เป็นไรเพราะว่าน้ำมันระเหยตรงนี้ไม่ได้ไม่ชื้นไม่แฉะกล่องไม่แตกจ้ะถ้าทำแบบนี้นะจ๊ะ เห็นอยู่นะเห็นปะ โยนช่องเมื่อกี้นะทำอย่างเงี้ยเนี่ยให้ตึงๆเนี่ยเดี๋ยวจะต่ำกว่ากล้องอีกอย่างเงี้ยยังไงก็ไม่มีปัญหาเนี่ย นะจ๊ะ นี่แหละวิธีหากินของยายพินอาชีพใหม่เนี่ยปึ๊บเก็บไปก่อน อันนี้คือวิธีห่อวิธีนั่นนะจ๊ะ แต่ก่อนจะถึงวิธีห่อวิธีอะไรเนี่ย วิธีขายเนี่ย เราจะต้องมานะโพสต์หน้าเฟซเราใครอยากรำคาญเราก็ปล่อยไปจ้ะแล้วก็โพสต์มันคืออาชีพของเราจ้ะเราต้องหาลูกค้าให้ได้ก่อนจ้ะ ทำยังไงก็ได้ให้เขารักเราให้เขาซื้อของเราอะจ้ะ ถามว่าอาชีพเนี้ยทำกินได้ไหมทำกินได้ตลอดจ้ะ ถึงจะไม่มากมายอะไรอย่างน้อยๆมันก็ยังให้เรามีอาชีพได้ทุกวันนะจ๊ะ ต้นไม้ที่เหลือมันก็ไม่เสียขายไม่ได้เดี๋ยวมันก็แตกหน่อเดี๋ยวมันก็ออกดอก ยังไงยายพินก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายจ้ะสวัสดีจ้ะ